วัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่โลกแห่งความเชื่อและความมหัศจรรย์ของหมอวาส Amazing Tarot นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาดูดวง Pick a Deck Pick a Card ในหัวข้อที่ว่า ตอนนี้นะ เราตั้งเป้าเก็บเงินเนี่ย เราจะมีโอกาสเก็บเงินได้สำเร็จหรือเปล่า โอ้โหจะสิ้นปีอยู่ละ เรามาลุ้นกันนะว่าถึงสิ้นปีนี้เราจะเก็บเงินตามเป้าหมายของเราไหมอ่ะกองไพ่นะคะ มีด้วยกัน3กองนะคะ กองที่1สีเหลืองนะคะ กองที่2สีเขียว และกองที่3สีแดง ตั้งจิตอธิษฐานไม่ต้องเอ่ยถึงใครเลยค่ะ เอ่ยชื่อนามสกุลตัวเองแล้วถามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวเองว่า ดวงของเรานั้นจะมีโอกาสเก็บเงินตามเป้าหมายสำเร็จไหมก่อนสิ้นปีนี้อ่ะหรือเงินที่เราคาดหวังไว้จะเข้ามาไหมอ่ะอธิษฐานได้เลย และเลือกกองไพ่ที่อยู่ตรงหน้าอย่าลังเลนะคะ หมอวาดให้เวลา5วินาทีจ้า มาตั้งเป้าหมายเก็บเงินก่อนถึงสิ้นปีนี้จะมีโอกาสสำเร็จไหมมาเก็บกองสีแดงนะจ๊ะเก็บกองสีเขียวจ้ะ เรามาดูกันที่กองสีเหลืองนะจ๊ะมา กองสีเหลืองนะคะตั้งจิตอธิษฐานแล้วตั้งใจฟังนะคะคลิปนี้นะเอาเป็นว่าเปิดใจกว้างๆให้หมอวาดด้วยและหมอวาดจะบอกวิธีนะคะของการที่ทำเพราะอะไรหนอถึงเก็บเงินไม่ได้เพราะอะไรแล้วถึงเก็บเงินได้สำเร็จเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่จะบอกอะไรเราบ้างนะคะเปิดใจกว้างๆนะคะถ้าคุณจะอยู่ในโลกของการพยากรณ์เพราะนี่คือการพยากรณ์แบบภาพรวมไม่ได้เจาะจงดวงของใครคุณแค่ตั้งสมาธิในการเลือกกองไพ่และหมอวาดจะ พยากรณ์แบบองค์รวมจ้ะ นะคะ ปีนี้นะคะ กี่เดือนก็ว่าไปนะเราตั้งเป้าจะเก็บเงินเนี่ยจะสำเร็จไหมเนี่ยจะหมดปีอยู่แล้วจะสำเร็จไหมเนาะ เก็บเงินเงินเงินทองทองด้วยนะคะ หมอวาสไอ้นี่ดีกว่าขออนุญาตนะคะ ปึ๊บ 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 ขอเปลี่ยนแนวการดูนิดนึง โอ้ แม่ ดวงจะเก็บเงินเก็บเงินเนาะคนที่เลือกกองสีเหลืองนะคะดวงจะเก็บเงินเก็บเงินพอจะได้เป็นเงินเป็นก้อนซะหน่อยด้านมีเรื่องให้ใช้จังเลยอ่ะดวงคุณอ่ะ จะมีเรื่องให้จำเป็นต้องใช้แม้พยายามที่จะเก็บหอมรอมริบพยายามแบบว่าวางแผนก็เอ่ยทำรายรับรายจ่ายก็เอ่ยหรือว่าอะไรก็ตามแต่ที่คุณจะเป็นแนวทางของดวงของคุณน่ะนะคะที่เป็นปัจเจกบุคคลน่ะนะคะคนที่เลือกกองสีเหลืองพอจะมีเงินพอเหมือนกับว่าจะได้ออกรถใหม่ละเดี๋ยวจะซื้อของชิ้นใหญ่ให้กับตัวเองจะออกรถใหม่ปลายปีนู่นนี่นั่นเอ้าแจ็คพอตแตกไม่ของพังของเสียหายญาติมายืมแม่ป่วยคือมันจะมีเรื่องให้คุณจะต้องเอาเงินก้อนนี้ออกมาอีกแล้ว แล้วจะถามว่าคุณจะตั้งเป้าสำเร็จไหมหมอวาดมองว่าจริงๆแล้วเป้าหมายของคุณค่อนข้างหนักแน่นดีนะคุณมีโอกาสสำเร็จแล้วคุณก็ค่อนข้างมั่นอกมั่นใจและตั้งอกตั้งใจที่จะเก็บเงินให้ได้อย่างให้ ลงปักไปแล้วเขาเรียกว่า เขาเรียกว่า ปักเสาเข็มในเรื่องของเป้าหมายชีวิตและฉันจะเก็บเงินให้ได้ตามนี้ตามนี้ซึ่ง ดีจังเลยแต่คุณก็มีส่วนหนึ่งที่เป็นใจลึกๆหวั่นไหวอยู่ว่าเฮ้ยพอจะเก็บได้ทีไรอ่ะมันวนลูปอยู่แล้วมันต้องมีเรื่องให้ต้องดึงออกมาใช้อ่ะจะมากจะน้อยมันก็อยู่กับเหตุและดวงที่มันจะเกิดขึ้นและมันโลกของคุณก็เป็นแบบนี้จริงๆด้วยต้องระมัดระวังนะคะอาจจะมาจากครอบครัวเราครอบครัวแฟนหรือครอบครัวอะไรจำเป็นต้องหยิบยืมเงินเราหรือว่ามีเหตุให้จะต้องใช้รถเรารถหรือว่าเราต้องซ่อมรถหรือว่าเราต้องซ่อมบ้านต้องย้ายบ้าน มันมีเหตุให้จ่ายตลอดเลยทั้งที่คุณเก็บเงินเก่งบอกได้เลยนะเก็บเงินเก่งบางครั้งอ่ะดวงคุณบางคนนะที่เลือกกองเนี้ยบางคนนะบางดวงชะตามีเหตุจะต้องไปรับใช้เงินให้กับคนในครอบครัวที่เขาอาจจะไปทำในเรื่องที่ไม่ดีเช่นอาจจะไปเล่นแชร์หรือเป็นเท้าแชร์หรือว่าอาจจะไปลงขันทำอะไรแล้วมันเสียเงินเสียทองคุณก็ต้องกลายเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยรับผิดชอบเพราะมันคือครอบครัวหรือบางทีมันก็เป็นเพื่อนสนิท ก็เลยต้องช่วยบ้างเท่าที่พอมีมันก็เป็นเหตุบั่นทอนทำให้เป้าหมายของคุณน่ะมันถอยออกไปหรือมันไกลออกไปอีกทั้งๆที่จริงๆแล้วดวงคุณเก็บเงินดีนะ ทีเนี้ย จุดบอดตรงเนี้ยมันไม่ได้อยู่ที่เหตุการณ์ที่จะนำพาให้ดวงคุณเสียเงินจุดของแม่มันอยู่ที่ตัวคุณเองอุ๊ยทำไมหมอวาสถึงได้บอกว่าอยู่ที่ตัวหนูล่ะคะก็ในเมื่อทุกคนมันทำให้หนูจะต้องช่วยเขา มันอยู่ที่ว่าคุณน่ะช่วยเขาแบบเต็มที่เกินกำลังไหมหรือว่าช่วยเต็มที่เลยช่วยหมดเลยเสียไม่ได้อะไรแบบเนี้ยแล้วคุณก็กลับมานั่งน้ำตาไหลนั่งเครียดนอนไม่หลับเพราะรู้ว่าได้คืนกลับมาเนี่ยมันน้อยเหลือเกินหรือว่าบางทีก็ไม่ได้หรือว่ามันทำให้เป้าหมายในชีวิตถ้าคุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อย กับการใช้ชีวิตกับการหาเงินเพื่อที่จะมารับผิดชอบคนอื่นจากการทำผิดพลาดนะขอใช้คำว่าผิดพลาดนะไม่ใช่เรื่องของการเจ็บป่วยของบิดามารดานั่นคือมันเป็นหน้าที่ที่เราจะต้องดูแลเพราะท่านก็เคยดูแลเรายามเจ็บป่วยตอนเด็กอะเนาะแต่ถ้าในเรื่องของคนอื่น ซึ่งเขาไปทำไม่ดีเอาไว้หรือว่า ขาดวินัยหรือว่า เดินทางผิด หรือเขาควรจะรับผิดชอบด้วยตัวของคุณเอง คุณช่วยได้แต่ไม่ใช่ช่วยเท่าที่คุณมีช่วยทั้งหมดหรือช่วยแม้เป็นส่วนน้อยก็ทำให้คุณอึดอัดใจได้ คุณต้องหยั่งใจ คุณต้องใจแข็ง บางครั้งคุณพยายามเดินหนี บางครั้งคุณพยายามที่จะไม่รับรู้เพื่อไม่อยากจะช่วย แต่สุดท้ายอ่ะมันก็วนลูปมาให้ตัวคุณต้องรับรู้และรับทราบ บางคนก็เอื้อนเอ่ยแทนให้บอกช่วยมันหน่อยนะอะไรแบบนี้ค่ะ สิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องทำนะคะ เพื่อตัดวิบากกรรมตรงนี้ เพื่อดวงคุณจะได้เปิดเป็นคลังทรัพย์ คุณมีไพ่ฐานทรัพย์คลังทรัพย์เกิดขึ้นนะ แต่มันตกในที่ตำแหน่งคนใกล้ชิดเพื่อนสนิทมิตรสหายครอบครัว บุตรบริวารนำพาให้คุณต้องใช้เงินก่อนเวลาที่คุณจะได้ซื้อในความฝันของคุณอยากเปลี่ยนรถก็เปลี่ยนไม่ได้ อยากซ่อมรถก็ซ่อมไม่ได้ต้องไปให้ตรงอื่นก่อน สิ่งแรกที่คุณจะต้องทำ มันเป็นวัฏจักรชีวิต มันจะเป็นรอบปีของมันเลยนะดวงคุณอะถ้าคุณมาเจอคลิปนี้แล้วกองสีเหลืองอะนะคะ มันเป็นรอบปี ถ้าคุณถามหมอวาดว่ากับคลิปนี้ว่าคุณตั้งเป้าหมายจะเก็บเงินสำเร็จไหมดวงคุณสำเร็จ เก็บได้ด้วย และเก็บได้เยอะกว่าที่ปั้งด้วย แต่มันมีเหตุต้องรับผิดชอบ และหมอวาดบอกแล้ว บุคคลภายนอกและจุดบอดคือตัวคุณ คุณก็มีเหตุให้นำพาต้องเสียเงินเสียทรัพย์ไปด้วย ตัดวิบากกรรมนิดนึง วิบากกรรมใน2เรื่อง สิ่งที่เป็นภพปัจจุบัน พูดกันตรงๆ เว้ากันซื่อๆก็คือ คุณจะต้องวางแผนการเงินอย่างเข้มงวด ใจแข็ง และถ้าคุณเป็นจุดบอดของการเก็บเงินของคุณเอง ในเรื่องของการใช้แบบไม่มีวินัยหรือว่า ใช้เงินแบบผิดประเภท คุณต้องแก้ที่ตัวคุณก่อน อันนี้คือสิ่งที่เป็นปัจจุบัน และเรามาแก้ในเรื่องวิบากกรรมที่มันผลพวงตามมา เราไม่รู้หรอกเราทำอะไรไว้เนาะ ไม่รู้ ใครจะไปรู้ได้ ใครจะไปจำได้เนาะ ดังนั้นง่ายๆสบายๆ ดวงคุณตัดวิบากกรรมตรงนี้ด้วยการบ่อยครั้งนะคะ บ่อยครั้ง ให้คุณทำบุญกับสัตว์ใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นโคกระบือวัวควาย ช้างม้าวัวควาย 4 ประเภทนี้ บุญกุศลทำได้หมด แต่ถ้าอยากตัดวิบากกรรมเรื่องนี้คุณจะต้องทำกับสัตว์ใหญ่ อย่างที่บอกค่ะ ช้างม้าวัวควาย เนี่ยแหละค่ะ คุณทำแบบนี้แล้วมันอาจจะช่วยทำให้ฟ้ามันเปิดดวงฐานทรัพย์มันจะได้แบบไม่มีรูรั่วแบบนี้ แล้วคุณได้ไพ่ใบนี้อีก justice อีก ไม่ช่วย คนที่ใกล้ชิดคุณกำลังจะต้องติดคุก หรือว่าจะถูกแจ้งความหรือว่าอะไรคุณก็จำเป็นต้องเหตุอีก หรือแม้กระทั่งตัวคุณเองก็ทำให้มันเกิดเรื่องของหนี้ บัตรเครดิตหนี้อะไรแบบเนี้ย มันจะมีเหตุให้ต้องฐาน ที่จริงแล้วคุณมีคลังทรัพย์ แต่มันมีเหตุให้รั่วตลอดเวลาเลยอะมันน่าจะดูดวงส่วนตัวเลยนะเนี่ย มันมีเหตุให้ต้องรั่วตลอดเวลา ดังนั้นสิ่งที่คุณจะต้องทำอะนะคะ เตือนด้วยความ เอาใจช่วยเลยคือแก้ที่ตัวเองที่เป็นภพปัจจุบันและแก้วิบากกรรมสิ่งที่เราไม่รับรู้ที่เราไม่รู้มาที่มันติดอะไรของเรามาก็ตามแต่ช้างม้าวัวควายคุณจะทำบุญกับอะไรก็ได้ มูลนิธิก็ได้ช้างเจ็บช้างป่วยสมทบทุนจะมากจะน้อยเท่ากับที่กำลังทรัพย์แต่ถามว่าต้องทำตุ้มเดียวเยอะๆไม่ใช่คุณสุขใจรู้สึกว่าวันนี้อยากทำคุณทำ อีกสักเดือน2เดือนแล้วคุณอยากทำเขาเรียกว่าการสะสม เพื่อเรามีน้ำเสียเราสักแก้วหนึ่งอะเนาะ มันขุ่นค่ะถ้าเราเอาน้ำดีเติมเข้าไปบุญเบ่งบานดุจบัวบานเอาน้ำใสไหลเย็นเติมเข้าไปเรื่อยๆเติมเข้าไปไอ้น้ำที่มันล้นออกมาไอ้ตะกอนมันก็จะออกมาไอ้น้ำเสียก็จะหายไปแต่มันต้องสะสมไปเรื่อยๆเราไม่รู้หรอกมันมี limit ที่เท่าไหร่แต่ถ้าทำให้ชีวิตมันดีขึ้นโดยที่เรามันไม่ได้ไปทำอะไรมากมายจนน่ากลัวอะไรแบบเนี้ยคุณก็น่าจะลองทำดูนะมันน่าจะช่วยได้นะคะเป็นสะพานบุญบอกให้นะอ่ะ คนที่ติดตามหมอวาสเปลี่ยนนะเขาไม่ได้เปลี่ยนแบบก้าวกระโดดนะคะแต่มันเปลี่ยนแบบทีละเล็กทีละน้อยแล้วมันยั่งยืนแล้วมันเปลี่ยนแบบใจมันสุขใจมันสบายคือการทำบุญให้ตรงดวงแค่นั้นหมอวาสจะมาบอกทุกๆเดือนทุกๆราศีแต่ละเดือนการทำบุญไม่เหมือนกันทำไมดาราดังๆเขาถึงผู้มีชื่อเสียงหลายๆท่านถึงทำบุญแต่ละเดือนไม่ค่อยเหมือนกันเดือนนี้ทำหอระฆังเดือนหน้าทำห้องน้ำเดือนนู้นเพราะว่ามันมีเหตุและผลของดวงมันเกิดขึ้น การหมุนเวียนของดวงดาวหรืออะไรแบบนี้ค่ะมันก็จะถ้าเราฟังตรงนี้แล้วเราทำอ่ะโห10 บาท20 บาทก็การแก้เคล็ดมันก็เสริมสิริมงคลแล้วเนาะทำบุญทำกุศลเราไม่ได้ทำเอาหน้าเราไม่ได้ทำเอาโล่เราทำแค่เราสบายใจ และเรารู้สึกว่าเราทำเท่านี้เรามีความสุข ทำบุญเริ่มต้นจากความสุขค่ะแต่ถ้าทำบุญแล้วรู้สึกว่าอดมื้อกินมื้ออันนี้ไม่ใช่เนาะอย่าดูถูกเงินบาทอย่าดูถูกเงิน2สลึง25ตังค์75สตางค์50ตังค์เพราะพวกนี้คือฐานของบาทฐานของร้อยล้านพันล้านเสมอนะคะ ลองดูค่ะลองเปลี่ยนแปลงตัวเองดูนะคะไปต่อค่ะเราไปดูกองสี เอากองไหนอะหมอวาสลืมแล้ว กองเขียวเนาะอ่ะกองเขียวแล้วกันนะคะเรามาดูกันกองเขียวนะคะว่า ดวงของเราจะตั้งเป้าเก็บเงินเนี่ยจะสำเร็จไหมจะหมดปีอยู่แล้วจะหมดเดือนอยู่แล้วเราจะตั้งเป้าสิ่งที่เราตั้งเป้าหมายจะสำเร็จไหมเรามารุ้นกันค่ะเป็นการพยากรณ์สถานการณ์แบบภาพรวมไม่ได้เจาะจงดวงของใครโปรดใช้วิจารณญาณนะคะ จะสำเร็จไหม โอ้ ถ้าลดเรื่องค่าใช้จ่ายสินค้าฟุ่มเฟือยได้นะหมอว่ามองเห็นเป็นพวก เสื้อผ้าหน้าผม ลิปสติกน้ำหอม อะไรพวกนี้ถ้าที่จริงแล้วคนเราก็มีปากเดียวนะซื้อ2แท่งทาทับๆผสมรวมกันมันก็ได้แล้วนะเดี๋ยวนี้ถูกนะลิปสติกอะค่ะคือแบบ ซื้อ100เดียวบางทีหรือว่าซื้อ1,000บางทีมีเป็นหลุมๆเยอะมากเลยนะผสมสีกันสนุกสนานไปเลยเพราะฉะนั้นมันต้องวางแผนเรื่องตรงนี้ด้วยนะ มันยากเนอะคนที่เลือกไพ่กองสีเขียวมันเหมือนมันมีใบหนึ่งบอกว่ายากแต่มันเห็นฝั่งฝันนะมันมีโอกาสสำเร็จค่อนข้างที่หมอว่ามองว่าเกิน 50% อะ เพราะว่าคนที่เลือกไพ่กองนี้คุณตั้งเป้าด้วยความที่คุณตั้งเป้าอะคุณอยากทำในสิ่งที่คุณชอบคุณมีเป้าหมายเช่นคุณตั้งเป้าว่าคุณจะซื้อรถให้ได้เพราะฉันชอบรถรุ่นนี้ยี่ห้อนี้ต้องแบบนี้เฮ้ยคุณเริ่มจากความชอบแล้วคุณจะพยายามมัธยัสถ์บีบตัวเองเพื่อให้ ได้สิ่งที่คุณรักสิ่งที่คุณชอบสิ่งที่คุณปรารถนา มันไม่ได้ทำเพื่อ ให้คนอื่นนะมันตั้งเป้าเพื่อความสุขส่วนตัวเองล้วนๆเลยตั้งเป้าว่าฉันจะซื้อแหวนเพชรให้ได้เฮ้ยสำเร็จแน่ตั้งเป้าว่าฉันจะต้องปลายปีฉันจะซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมตั้งเป้าฉันจะไปเที่ยวต่างประเทศตั้งเป้าว่าฉันจะต้องสอบที่นี่ให้ติดคือถ้าคุณตั้งเป้าเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการทองคือเป้าหมายอะไรก็ตามที่ต้องใช้เงินก้อนอะ ถ้ามาจากสิ่งที่เป็นบวกคือ positive ก็คือความรักความชอบความปรารถนาอันแรงกล้าค่อนข้างดี ค่อนข้างแรงค่อนข้างประสบความสำเร็จแต่มันมีจุดสกัดของคุณคือ มันมีจุดสกัดคุณคือ ตามใจปากตามใจท้องตามใจเทรนด์ตามใจทีมหมายความว่าธีมนี้ไม่ได้นะคะช่วงนี้กระแสแฟชั่นกำลังมาต้องแต่งแบบนี้ซื้อเอาแบบนี้มาใหม่ซื้อเรื่องกินก็ห้ามไม่ได้ที่ไหนอินเทรนด์ที่ไหนมียำแซ่บที่ไหนนู่นนี่นั่นฉันต้องซื้อฉันต้องกินฉันต้องชอบฉันชอบกิน ต้องระมัดระวังหรือว่าชอบอะไรแล้วแบบซื้อคือคุณมีเป้าหมายใหญ่ที่มาจากความปรารถนาอันแรงกล้านะแต่ด้านมีเบี้ยใบ้รายทางที่จ่ายแล้วคุณจะมองว่าน่ะนิดหน่อยเอง25 บาทเนี่ยชาไข่มุก40 บาทแต่คุณกินสะสมไปเรื่อยๆมันคือเม็ดเงินมหาศาลแล้วก็คือเบาหวานอันมหาศาลด้วยถูกไหมดังนั้นนะคะ หมอวาดมองว่าถ้าคุณมีปรารถนาอันแรงกล้าคุณอย่าสะดุดล้มกับสิ่งเล็กๆน้อยๆที่มันสามารถประหยัดได้ แล้วก็อย่าบอกว่าไม่เป็นไรหรอกวันนี้จ่ายก่อนพรุ่งนี้ค่อยเก็บไม่ได้อย่าตามใจปากอย่าตามใจอารมณ์มีเป้าหมายอันแรงกล้าและดีอย่างตรงที่ว่าดวงคุณมีคน support ในเรื่องของการเงินบางครั้งคุณตั้งเป้าหมายว่าจะเก็บเงินได้สำเร็จไหมสำเร็จเนาะหรือว่ามันอาจจะแบบว่าคุณตั้งสมมติว่าคุณตั้งเป้าหมายว่าจะเก็บเงินให้ได้ 50,000 คุณได้ 40,000 แต่ของมัน 50,000 คุณก็สามารถที่จะเฮ้ยหนูมีขาดเงินตรงนี้คุณมีคน support นะคะอันนี้ไม่ได้เจาะจงดวงใครคุณมีดวง support ว่าคุณขาดเท่าไหร่เดี๋ยวช่วยแต่ให้ช่วยทั้งหมดไม่ได้ เป็นแบบนี้เหมือนคุณอยากได้รถเดี๋ยวช่วยนะ ใครก็ตามเดี๋ยวช่วยนะแต่คุณต้องหาเงินดาวเองหรือว่าผ่อนให้หรือว่าเดี๋ยวดาวให้แต่คุณต้องผ่อนเองคือ หรือว่าคุณดาวนะเดี๋ยวช่วยเพราะเลยคือมันต้องมีเหตุว่าคุณจะต้องเก็บเป็นก้อนเพื่อไปต่อรองและคุณก็จะสามารถบรรลุวัตถุประสงค์ได้ซึ่งคุณก็เป็นนักเจรจาต่อรองที่โอเคใช้ได้อยู่นะคะถามว่ามีโอกาสสำเร็จไหมหมอวาสมองว่าสำเร็จแต่ถ้าไม่สำเร็จเพราะว่าตัวเรานั่นแหละ ตัวเราเนี่ยอาจจะแบบใช้จ่ายเบี้ยใบ้รายทางตลอดเวลาก่อนจะถึงเป้าหมายอะ นั่นแหละจ่ายเยอะชอบใบนู้นชอบไอ้นี่ชอบไอ้นั่นจ่ายเรื่องนู้นเดินทางต่างประเทศมั่งแหละหรือว่าไปหน่อยนะชีวิตมันต้องกินมันต้องโดนอาจจะตามใจตัวเองมากเกินไปถ้ารัดเข็มขัดตรงนี้ได้หมอว่าชื่อว่า ไม่ยาก สำเร็จซึ่ง คุณนั่นแหละรู้ตัวดี สำเร็จไม่สำเร็จคุณนั่นแหละรู้ตัวดีรู้ตัวดีที่สุดเลยว่าคุณเป็นคนแบบไหน ถ้าคุณปรารถนาอันแรงกล้านั้นอุปสรรคก็มาจากตัวเราที่เราอาจจะเผลอเลอไว้ก่อนเดี๋ยวก่อนทั้งที่ศักยภาพในการเก็บเงินของคุณถ้าคุณตั้งเป้าหมายแรงกล้าหรือสนใจอะไรจริงๆแล้วมันไม่ยากเกินความสามารถในการเก็บเงินของคุณค่ะแต่คุณมักจะเสียนู่นเสียนี่จ่ายนู่นจ่ายนี่แต่ถามว่าสำเร็จไหมถ้าคุณประหยัดตามที่หมอวาดบอกให้สำเร็จนะเกิน 50% นะหมอวาดไม่ได้บอก 100% นะเพราะคุณมีไพ่ของการเดินทางของการเก็บเงินซึ่งมันค่อนข้าง ต้องใช้เวลาแสดงว่าสิ่งที่คุณปรารถนาอาจจะต้องใช้เงินเยอะและอาจจะต้อง มีของคนอื่นมาร่วมผสมด้วยนั่นแหละ หมอว่าเชื่อว่าน่าจะใช้ได้นะถ้าคุณตั้งเป้าหมายสำเร็จอย่า เขาเรียกว่าอย่าเบี้ยใบ้รายทางมากอย่าเขาเรียกว่าบางทีจ่ายเล็กๆน้อยๆดูเหมือนไม่เยอะแต่พอสะสมแล้วมันเยอะนะคะต่อเดือนต่อปีมาลองคำนวณแล้วมันน่าควรจะเป็นเงินก้อนสำหรับเรามากกว่าเนาะก็ใช้ชีวิตอย่างประหยัดแล้วกันยังไงก็มีโอกาสลุ้นที่จะประสบความสำเร็จเพราะมีคนคอยช่วยคุณอยู่แบบในๆอยู่แล้วและอีกอย่างหนึ่งตัวคุณน่ะ พอใช้เงินฟุ่มเฟือยแล้วชอบกลับมานั่งคิดมากโหไม่น่าเลยอนาคตฉันต่างจะทำนู่นทำนี่ดูสิวันนี้ฉันเผลออีกแล้วมือลั่นมือลั่นช็อปออนไลน์เอาอีกแล้วมือลั่นรู้สึกตัวอีกที delivery คนส่งของหล่อๆมากดกิ่งหน้าบ้านแล้วโอ๊ยมือลั่นมือลั่นดูซิฉันยังไม่ได้แกะกล่องนี้เลยฉันยังไม่ได้แกะกล่องนี้ฉันยังไม่ได้ใช้อันนั้นเลยนั่นแหละค่ะระวังระวัง อะไรที่มันเซลล์ตามจังหวะเวลาของมันนะคะกลางปี mid year night year อะไรนั่นแหละค่ะก็ต้องระมัดระวังตัวเองด้วยนะคะจริงๆแล้วอยู่ที่ตัวคุณเองค่ะไม่ได้อยู่ที่ใครเลยนะ ประมาณนี้ถามว่าจะสำเร็จไหมถ้าคุณตั้งใจแน่วแน่สำเร็จแต่จริงๆแล้วอ่ะมันจะไม่สำเร็จเพราะตัวคุณนี่แหละเพราะคุณจ่ายเบี้ยใบ้รายทางตลอดเวลาเลยคุณต้องโฟกัสที่ตัวเองแล้วว่าวางแผนรายรับรายจ่ายให้ดีๆและค่อนข้างต้องใช้เวลาให้ที่จะประสบความสำเร็จตามความฝันของคุณแต่ถ้าคุณประหยัดอย่างที่หมอวาดบอกตัดกิเลสได้กามาคือตัดกิเลสได้นะหมอว่าเชื่อว่ามันน่าจะสำเร็จง่ายขึ้นและเร็วขึ้นกว่าเดิมค่ะ อันน่ะแก้ตัวเองแล้วกันแก้ที่ตัวเองนะ มีลุ้นค่ะมีลุ้นค่ะ แต่อย่ากินเยอะอย่าจ่ายเยอะ ฟุ่มเฟือยอะ ไปต่อนะคะเราไปดูที่กองสีแดงค่ะกองสีแดงเป็นยังไงบ้างนะคะดวงของคุณนั้นมีโอกาสเก็บเงินตามเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้สำเร็จไหมเป้าหมายของคุณอาจจะไม่ใช่แค่เงินเนาะอาจจะเป็นทางสิ่งนู้นสิ่งนี้ก็ได้เนาะอาจจะเป็นสิ่งของก็ได้นะ แต่ตั้งเป้าหมายเก็บเงินอะหัวข้อเราคือเงินอะเนาะเงินมันก็จะกลายเป็นดานให้เป็นของให้กับคุณถูกปะ เปิดใจกว้างๆนะคะคลิปนี้นะคะเป็นการดูดวงแบบภาพรวมนะจ๊ะ โอ้ใจเหมือนบอกตัวเองว่าเฮ้ยต้องทำได้สิ ต้องสำเร็จสิโอ้โหมีกำลังใจแบบว่าคนรอบข้างแบบว่า ฉันอยากเก็บเงินเพื่อซื้อแหวนให้คนรักฉันอยากเก็บเงินเพื่อการแต่งงานฉันอยากเก็บเงินเพื่อที่จะซื้อรถฉันอยากเก็บคือคุณมีเป้าหมายจะด้วยเรื่องเก็บเงินเพื่ออะไรก็ตามแต่จะเปลี่ยนเป็นวัตถุสิ่งของหรือเก็บเป็นเงินเป็นทองอะไรได้หมดนะจริงๆแล้วอ่ะคุณก็ ถ้าคุณตั้งใจขนาดนี้ขอดูใบสุดท้ายหน่อย โอ้อันนี้มีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะแต่ต้องระมัดระวัง นี่คุณมีโอกาสเก็บเงินได้แต่คุณต้องระมัดระวังพวกหนี้ผ่อนชำระที่ยังค้างคาราคาซังมันอาจจะทำให้การเก็บเงินของคุณดูช้าลงไปแล้วก็เป้าหมายในการเก็บเงินของคุณอ่ะก็จะช้าลงไปในการที่จะซื้อสิ่งของต้องระมัดระวังเรื่องการเก็บเงินระมัดระวังเรื่องบัตรเครดิตการผ่อนชำระสินค้าซื้ออะไรที่เป็นแบบผ่อนเนาะมันก็ยังเป็นข้อผูกมัดอยู่ดีและที่สำคัญที่สุดที่ดวงคุณจะเก็บไม่ได้แล้วไม่ประสบความสำเร็จก็คือการขอยืมเงินมีดวงที่ดวงคุณอะ คนมักจะมองว่าคุณมีตังค์คนมักจะมองว่าคุณน่าจะให้ยืมได้น่าจะใจดี เขาก็เลยเอาจุดอ่อนบางอย่างเนี่ยมาใช้ในการต่อรองแล้วก็ใช้แรงกดดันทำให้คุณต้อง ช่วย นะคะต้องระมัดระวังคนมาหยิบยืมเงินเราถ้าคุณไม่อยากให้เสียเคล็ดไม่อยากที่จะให้ประตูดวงการเงินคลังเงินของคุณเนี่ยมันแย่ดวงของคุณไม่ควรให้ใครยืมตังค่ะจะมากจะน้อยไม่ควรให้ยืมแต่ถ้าเขายืมคือคุณบอกว่าถ้ายืม1,000อ่ะฉันช่วยแกได้200แต่แกไม่ต้องมาคืนฉันหรอกแต่แกอย่ามายืมฉันอีกนะฉันไม่มีให้หรอกฉันช่วยได้แก200คือเหมือนการตัดบทไปเลย เพราะคุณเป็นคนที่ ทำบุญกับคนไม่ขึ้นให้เงินใครยืมก็ไม่ขึ้นมันกลายเป็นว่าทำให้เราอ่ะเป็นถุงรั่วซะมากกว่าถ้าคุณเคยรู้สึกเรื่องกฎแรงดึงดูดถ้าคุณให้เงินคนอื่นยืมบ่อยแล้วก็มันจะมีคนเดินเข้ามาหาแล้วอยากจะยืมเงินคุณโดยทั้งๆที่คุณก็ไม่ได้แสดงความฟุ่มเฟือยให้เขาเห็นหรือว่าอวดรวยเลยแต่คนก็ยังอยากจะมายืมคุณเพราะอะไรเพราะคุณได้เปิดประตูดวงต้อนรับกลุ่ม คนที่มีจิตใจอยากจะขอยืมเงินจะด้วยความเดือดร้อนหรืออะไรก็ตามแต่จริงๆแล้วหมอวาสอยากจะเรียนแบบนี้นะคะ เขาจะใช้ชีวิตแบบไหนเขามีความสุขแบบไหนเขาเดินทางผิดเขาใช้ชีวิตผิดเขาใช้เงินผิดแต่มันก็ไม่ใช่หน้าที่ของเราที่เราจะต้องไปรับผิดชอบ ในการกระทำที่ผิดปกติทางด้านการเงินของเขาเราขยันหมั่นเพียรเราเก็บเงินเก็บออม เราส่งให้แม่น้อยกว่าเราให้คนยืมอีกเพราะอะไรเพราะเราเกรงใจเพราะเรากลัวเขาโกรธเพราะเราแคร์เขาหรือเปล่าอันนี้หมอวาสแนะนำนะคะคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จตั้งเก็บเงินได้ตามเป้าหมายถ้าคุณใจแข็ง มากพอ ถ้าใครมายืมเงินคุณต้องมีเอกสารสัญญาหรือมีลายลักษณ์อักษรถ้ายืมด้วยใจแลกใจ คุณจะเจอใจแลกใจแบบนี้กระหน่ำ summer sale มาเรื่อยๆมาเรียงๆนะคะบางทีคนยืมอาจจะมาในรูปของคนรักที่ขอยืมไปก่อนหรือว่ามาในรูปของเพื่อนสนิทมิตรสหายเพราะดูคุณเป็นคนใจดี แต่เป้าหมายชีวิตคุณต้องมีแล้วใครล่ะคือคนที่ต้องรับผิดชอบเป้าหมายในใจเราที่เราปรารถนาอยากได้เราเก็บเงินเพื่อสิ่งนั้นเราแล้วใครรับผิดชอบเรา แต่เราเอาเงินมาให้คนอื่นแล้วเขามารับผิดชอบความปรารถนาของเราในอนาคตไหมถ้าวันหนึ่งคุณเกิดทำงานไม่ได้ความฝันคุณก็ยังไม่ได้ทำต่ออันนี้เตือนเลยนะคะว่าดวงคุณไม่ควรให้เงินใครยืมเลย ใจแข็งไว้เข้มแข็งไว้แล้วคุณสังเกตพอเขายืมเงินคุณไม่ได้คุณจะถูกนินทาแบบสาดเสียเทเสียหรือวันหนึ่งคุณเคยให้เขายืมแล้ววันนั้นคุณไม่ให้เขายืมคุณก็จะถูกนินทา ทำบุญคนไม่ขึ้นค่ะให้ทานหมาดีกว่านะขอแนะนำแบบนี้นะคะและดวงของคุณมี The Star คุณมีศักยภาพในการเก็บออมเงินอยู่แล้วแต่มันจะถูกเสียไปด้วยความใจดีใจเย็นหรือคุณรู้หรือความแบบว่าแคร์เขาหรืออะไรก็ตามแต่อย่าให้ใครยืมเงินเด็ดขาดถ้ายืมแล้วยืมเลยก่อนที่มาเจอคลิปหมอวาสยืมแล้วยืมเลย แล้วก็ไม่ต้องให้ใครยืมอีกแล้วนะคะคุณจะต้องไม่ให้ใครยืมเป็นเวลา6เดือน6เดือนนับจากที่ดูคลิปหมอวาสเป้าหมายชีวิตคุณมีโอกาสเก็บเงินสำเร็จแน่นอนค่ะ แต่ถ้าคุณให้คุณยืมไปแล้วบอกได้เลยมันเหมือนกับว่า คุณเคยมีเซฟอยู่อันหนึ่งอะ เปิดจนน็อตหลวมอะ หรือว่าคุณกำลังมีคลังสมบัติอะ คุณซ่อนเอาไว้อย่างดีอะ แล้วคุณไปหยิบตรงนี้มาให้แล้วคนมันเห็นแล้วความลับก็ไม่มีในโลกคลังสมบัติคุณก็จะไม่มีในโลกนี้เหมือนกันดังนั้นใจแข็งเอาไว้นะคะใครรักใครชอบใครรู้สึกว่าเราใจไม้ไส้ระกำ เขาเห็นแก่ตัวมากเขาใช้ชีวิตโดยที่ ทำให้ตัวเองเดือดร้อนแล้วต้องมาเดือดร้อนเราเขาคือแย่มากเลยเนาะแต่หมอวาสไม่ได้บอกสถานะไหนนะหมอวาสบอกภาพรวมนะทีนี้การให้ยืมหรือไม่ให้ยืมมันอยู่ที่ดวงของคุณเองนะคะก็ฝากไว้เป็นให้พิจารณาแล้วก็แล้วกันแต่ถามว่าดวงของคุณเนี่ยไม่ควรให้ใครยืม6เดือนหลังจากนี้จากที่เจอคลิปหมอวาสแล้วเป้าหมายในการเก็บเงินของคุณจะมีโอกาสประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงไม่ว่าคุณอยากจะได้รถคุณอยากจะซื้อบ้านหรือแม้ว่าคุณอยากจะ เรียนโรงเรียนอะไรที่มันทำให้คุณมีความสุข หรือว่าสร้างอาชีพใหม่หาเงินเพื่อลงทุนใหม่คุณก็จะประสบความสำเร็จ แต่ถ้าคุณให้คนยืมปุ๊บ ส่งกลับคืนแค่การผ่อน เพราะว่าความใจดีของคุณ คุณไม่ใจแข็ง สุดท้ายมันก็แพ้ใจตัวเอง แล้วก็จนใจบนเสียงเยินยอของคนที่ให้ยืม แต่ตัวเองกลับมานั่งเศร้าค่ะ ดูตัวเองนะคะ เขาชื่นชมคุณแต่ตัวเองต้องมานั่งเศร้า มันถูกเรื่องหรือเปล่า บ่นนะหมอว่าเนี่ยเป็นหมอดูประเภทชอบบ่นชอบบ่นนะ ใครมาดูดวงกับหมอว่าพอดูเสร็จนะ หมอว่าจะทำหน้าที่เหมือนแบบเป็นพี่อีกแล้ว เนี่ยอย่าทำแบบนี้อีกนะคะ แล้วหมอว่าจะบอกวิธีแก้เคล็ดวิธียักเงินวิธีอะไรแบบเนี้ย เพื่อให้ดวงทุกคนมันมีโอกาส ยกจะเขาเรียกว่ายกจิตยกใจยกชีวิต ยกความเป็นอยู่อ่ะมันต้องทำนะ เพราะเรามองเห็นแล้วอะแต่ว่าทำไม่ทำขึ้นสุดแท้แต่ดวงชะตาของแต่ละคน เราไม่ได้เข้าไปหมุนเฟือง หมุนไขลานเขานะ เราแค่บอก ทุกคนมีสิทธิ์บอกได้ค่ะ แต่เขาจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนมันอยู่ที่การกระทำและดวงของเขาเอง มันไม่ได้เป็นการเปลี่ยนดวงเลยเนาะ ฝากไว้เป็นแนวทางนะคะ กองนี้มีโอกาสสำเร็จค่ะ แต่อย่าให้ใครยืมเงินนะจ๊ะเรียบร้อยแล้ว ใครสนใจเรียนไพ่ยิปซีทักนะคะ หรือว่ารับเป็นคู่มืออย่างเดียวก็ได้ 1 เล่ม2รับเป็นคู่มืออย่างเดียว แล้วถ้าเกิดจะกลับมาเรียนเล่มนั้นจะมีมูลค่าลดไปลดค่าเรียนมี100 บาทชนะ ใครสนใจก็ทักถามหมอวาสมานะคะสำหรับวันนี้ด้วยรักและปรารถนาดีปรารถนาดีมากๆนะจ๊ะ ปรารถนาดีสุดๆเลย ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ สวัสดีจ้า